นักเรียนเคารพ สวัสดีครับ
โอ้เลิกกี่โมง
เคยป่ะ
นักเรียนจับกลุ่มเอา3 คน3 คน ครบนะ
แต่กัน ไม่มีกลุ่มครับผม
เคยป่ะ
เดี๋ยวอาจารย์ให้จับกลุ่ม3 คนนะ
สี่คนไม่ได้หรอสี่คนได้ไหมคะ
กลุ่มละ3กลุ่มละ3พอแล้วอย่าขึ้นเยอะไปครูครับกลุ่มผมมี2 คนครับนี่ไงทำพวกอยู่
เดียวกูสบายอยู่กับพี่อ่ะ
4 คนได้
แล้วคนอื่น3เลยผม2อ่ะ
เฮ้ยผู้ชายผู้หญิงไงให้เขาอยู่4 คนนี่
จะเอาตู้นะ
เคยป่ะ
ผมตัวแทนกลุ่ม6ก็ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ
ต่อไปกลุ่ม7 ออกมา
แก ออกไม่มา แก present ได้ปะ
ข้ามไปกลุ่ม8กลุ่ม7มาหรือยัง
อาจารย์คะยังไม่มาเลยอะค่ะ
เคยป่ะ
จาน นี่งานของกลุ่มผมเลยผมเป็นตัวแทนกลุ่มเลยเป็นไง
ทำเองเลยเหรอ
ทำเองครับจาน
เพื่อนไม่ช่วยเหรอ
นิดนึงนิดนึง
เดี๋ยวอาจารย์ให้คะแนนพิเศษเลย
ผมครับจาน นี่
เคยป่ะ
เฮ้ยช่วยเราทำหน่อยดิ
ฮะ ถามช่วยเราคอยดูความเรียบร้อยให้แล้วกันไง
เฮ้ยช่วยเราทำหน่อย
ว่างเล่นหุ้นอยู่เดี๋ยวตั้งให้
เฮ้ยช่วยเราทำหน่อย ช่วยเราทำหน่อยดิ
สวยอยู่
กลุ่มมีตั้ง5 คนทำไมเราต้องทำคนเดียวด้วยเนี่ย
เคยป่ะ
ไก่จะเสร็จแล้วนะกลุ่มนะใครจะ present ตกลงกันเลยเดี๋ยวดีกว่า
present ไม่เก่งเร็วไปพี่เร็ว present
พี่เก่งนาย
พูดไม่ค่อยได้อะ หวานทำเยอะไงดูข้อมูล
เราทำไปเยอะแล้วไงพวกเธอก็ต้องพูดบ้างสิอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเราคุมห้องให้ใครแซวเราต่อยแม่งเลยเอาเลยพูดเลยตุ๊ดพูดเลยตุ๊ด
เอากลุ่ม3 present ได้แล้ว
เรียกว่า
เคยป่ะ
เดี๋ยวนี้อาจารย์มี2 ข้อให้เลือกนะ
มีอะไรบ้าง
อะไรอ่ะ
การแต่งกาย
โอ้ย ลูกผู้ชายก็ต้องโล่งอยู่แล้ว
แกการแต่งกายสวยกว่า
เฮ้ยเดี๋ยวดิครูให้เลือกแค่อันเดียวเอานี่นะครูเนาะ
ไม่เอาการแต่งกายดีเนี่ยจะอาเซียนแล้ว
อย่างนั้นอย่างนี้ดีกว่าเรามาโหวต ถ้าใครเห็นด้วยกับเราเนี่ย ยกมือขึ้นแล้วก็เลือกเลย ดีเปล่า
ก็ได้ เอาดิ
มั่นใจ
ได้ ใครเอาการแต่งกายยกมือ
ได้ เดี๋ยวโกะรู้ เดี๋ยวโกะจะเขินนะโถเป็นไง เขินเลย
เขินไหมล่ะเลย
ได้โกะเดี๋ยวเจอกัน ไปกันหมดเลย
เคยปะ
แมทตัดเร็วๆดีเนี่ยจะหูเมื่อไหร่จะได้ติดอ่ะอ๋อรีบติดดิ หูยกาวจะแห้งหมดแล้วเนี่ยแล้วนี่ผักนี่เมื่อไหร่จะติดเนี่ยเลงนานเหลือเกิน
ออมแล้วออมทำอะไรเนี่ย
ก็เราเป็นหัวหน้ากลุ่มไงเราก็แบ่งงานให้เพื่อนไง
เคยปะ
ป่านนี้แล้วโก้มยังไม่มาอีกเหรอมันจะช่วยเราทำงานไหมเนี่ยนี่ไม่ต้องเขียนชื่อแล้วป่ะ
เฮ้ยโทษทีว่ะเรามาสายว่ะเราไม่ค่อย ได้ช่วยงานเลยอะเราช่วยค่าฟิวเจอร์บอร์ดสัก 3,000 นะพอเปล่าเฮ้ยไม่พอเราให้เพิ่มได้อ่ะ 5,000 เลย โอเคนะ
บ้านรวยทำได้ทุกอย่างเหรอ แบ่งคนละพันแล้วกัน เออเนี่ยเป็นค่าฟิวเจอร์บอร์ดโอเคนะกันไปทั้งนั้นแหละไม่ต้องเขียนชื่อหรอก
เคยปะ
นี่ครู ผมสองคนยังไม่มีกลุ่มเลยเขาแบ่งมาหมดแล้ว
เต็มเหรอ
ไม่ทัน
นี่เธออยู่นี่ตรงนี้
ว้าวสวัสดีครับอยู่ด้วย
ฝากเพื่อนอยู่สองคนด้วยนะครับผมครับ
คุณการไปอยู่แล้วเดี๋ยวเวลา เดี๋ยวเรื่อง
ตั้งชื่อกลุ่มให้
เคยปะ
กลุ่ม8 5 10 เต็ม 10กลุ่ม7 8 เต็ม 10
จานคะแต่เพื่อนคนนี้เขาไม่ค่อยช่วยเลยอ่ะ
ช่วยๆกันไปคะแนนรวม
เราได้น้อยสุดเลย
ก็เพราะเธอแหละทำไม่สวย
เคยปะ
เป็นไงบ้างกับเคยป้าตอนทำงานกลุ่มถ้าเพื่อนๆเคยเจอเหตุการณ์แบบไหนอย่าลืมแชร์ไปให้คนอื่นดูด้วยนะครับผมถ้าชอบใจอย่าลืมกดถูกใจให้พวกเราด้วยครับอย่าลืมกดเป็นแฟนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรานะครับมาทุกวันพุธเวลาเที่ยงตรงนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวไปนำเสนองานก่อนไปแล้วครับสวัสดีครับ อุ้ย